ถ้าเราพูดถึงฟุตบอลในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยนะครับ มันเป็นช่วงเวลาของความหวัง ประวัติศาสตร์ แล้วก็แหมบางทีก็มีความเชื่อเรื่องโชคลางเข้ามาเกี่ยวด้วย โดยเฉพาะเลยนะครับในพรีเมียร์ลีกลีกที่คนดูเยอะที่สุดในโลก และปีนี้เรื่องราวทั้งหมดมันก็วนกลับมาที่อาถรรพ์เดิมๆที่เราพูดถึงกันมาตลอดนี่แหละครับ เอาละครับ และนี่คือภาพที่แฟนปืนใหญ่ทุกคนอยากเห็นเลยในวันคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบห้า พวกเขานั่งอยู่บนจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีก โอ้โห บอกเลยว่าบรรยากาศฉลองคริสต์มาสปีนี้ของชาวกูเนอร์สนี่คึกคักเป็นพิเศษแน่นอน แต่คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือว่า การเป็นจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาสเนี่ย มันการันตีตำแหน่งแชมป์ตอนจบฤดูกาลได้จริงๆเหรอครับ มาดูกันที่หัวข้อแรก Christmas number one คือการเป็นจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาสเนี่ยนะครับมันสำคัญมากนะ มันเหมือนเป็นเอ่อหลักไมล์สำคัญเลยแหละครับ เป็นความได้เปรียบทั้งใจ ทั้งจิตวิทยา ในช่วงกลางของฤดูกาลที่มันทั้งยาวนานแล้วก็เข้มข้นสุด แต่ที่น่ากังวลก็คือช่องว่างของคะแนนนี่สิครับ ผ่านไป สิบเจ็ด นัด อาร์เซนอลนำแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับตลอดกาลของพวกเขาอยู่แค่ สอง แต้มเท่านั้นเอง แค่ สอง แต้ม คือมันน้อยมากๆ น้อยซะจนพร้อมจะโดนแซงได้ทุกเมื่อเลย และนี่แหละครับ ที่นำเรามาสู่หัวใจของเรื่องในวันนี้ นั่นก็คือ อาถรรพ์ของพรีเมียร์ลีกที่มันคอยตามหลอกหลอนทีมจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาสมาตลอด ดูตัวเลขนี้สิครับ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์มันบอกอะไรเรา คือในประวัติศาสตร์ สามสิบสาม ฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาเนี่ย มีแค่ สิบเจ็ด ครั้งเองนะครับ ที่ทีมจ่าฝูงวันคริสต์มาสเนี่ยจะได้เป็นแชมป์ตอนจบฤดูกาล คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็แค่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น พูดง่ายๆเลยนะ โอกาสมันแค่ครึ่งๆตอนนั้นเองครับ แล้วถ้าพูดถึงอาร์เซนอลโดยเฉพาะนะ อาถรรพ์นี้มันดูจะหนักหนาเป็นพิเศษเลยครับ เพราะนี่เป็นครั้งที่ ห้า แล้วนะ ที่พวกเขาเป็นจ่าฝูงในช่วงคริสต์มาส แต่ สี่ ครั้งก่อนหน้านี้ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะไปถึงฝั่งฝันได้สำเร็จ ไล่มาตั้งแต่ปี สองพันสอง สาม สองพันเจ็ด แปด แล้วก็มา สอง ฤดูกาลล่าสุดนี่แหละครับ ที่จบด้วยการเป็นแค่รองแชมป์แบบ โอ้โห เจ็บใจสุด แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ อาถรรพ์นี้มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครทำลายได้นะครับ ไม่จริงเสมอไป ลองย้อนกลับไปดูเรื่องราวของฤดูกาลที่แล้วกันสักหน่อยดีกว่าครับ เรื่องของฤดูกาลล่าสุดนี่เอง ๆ ฤดูกาลที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ลิเวอร์พูลไงครับ ภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอาร์เน่สล็อตก็เป็นจ่าฝูงช่วงคริสต์มาสเป๊ะเลย แล้วเป็นไงครับ พวกเขารักษาฟอร์มได้แบบสุดยอดมาก จนคว้าแชมป์ไปครองได้แบบสบายๆเลยนะ การันตีแชมป์ตั้งแต่ยังเหลือเกมให้เตะอีกตั้ง สี่ นัด แล้วพอจบฤดูกาลผลลัพธ์มันชัดเจนมากครับลิเวอร์พูลเก็บไป แปดสิบสี่ คะแนน ทิ้งห่างอาร์เซนอลทีมเดียวกันกับที่ลุ้นแชมป์ปีนี้ ไปถึง สิบ คะแนนเต็มๆ โอ้โห นี่มันคือชัยชนะที่เด็ดขาดจริง เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญเลยก็คือว่า ชัยชนะของลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันพิสูจน์ให้เห็นกันจะๆเลยครับว่าไอ้เจ้าอาถรรพ์จ่าฝูงคริสต์มาสเนี่ยมันทำลายได้ มันเลยกลายเป็นเหมือนแสงแห่งความหวัง เป็นต้นแบบความสำเร็จล่าสุดให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้เลยครับ แล้วคำถามก็คือทำไมอาถรรพ์นี้มันถึงเกิดขึ้นบ่อยนักล่ะ เราลองไปเจาะลึกเบื้องหลังกันหน่อยดีกว่าครับ จะพาย้อนไปดูการล่มสลายครั้งประวัติศาสตร์ ที่บอกเลยว่าแฟนบอลไม่มีวันลืม ในวงการฟุตบอลเขามีคำคำหนึ่งครับ เรียกว่า title capitulation มันหมายถึงอะไร ก็คือการที่ฟอร์มของทีมเนี่ยมันดิ่งลงเหวแบบน่าใจหายเลยในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล จากที่เคยนำเยอะๆ สุดท้ายกลับพลาดแชมป์ไปซะงั้น ซึ่งสาเหตุหลักๆ เลยนะ ก็มาจากความกดดันที่มันมหาศาลนี่แหละครับ และถ้าจะพูดถึงการล่มสลายที่ดังที่สุด ก็ต้องนึกถึงคำพูดนี้เลยครับ "I will love it if we beat them. Love it." ผมจะรักมันมากถ้าเราชนะพวกเขา รักมันมาก เป็นคำพูดของเควินคีแกนที่มันแสดงให้เห็นเลยว่า ตอนนั้นน่ะ ความกดดันมันกำลังกัดกินเขาขนาดไหน ย้อนกลับไปฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบหก นะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดของคีแกนี่นี่แหละครับ ตอนคริสต์มาสเนี่ยนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ถึง สิบ แต้ม สิบ แต้มนะครับ แต่สุดท้ายเป็นไง จบฤดูกาลด้วยตำแหน่งรองแชมป์ มันคือการล่มสลายที่น่าเหลือเชื่อที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลย และมันก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับ ปรากฏการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีกหลายครั้งเลย ไม่ว่าจะเป็นแอสตันวิลล่าในปี เก้าแปดเก้าเก้า ที่ตอนคริสต์มาสเป็นจ่าฝูง แต่สุดท้ายจบที่อันดับ หก หรือลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบสาม-สิบสี่ กับเหตุการณ์ลื่นในตำนานที่ทุกคนจำได้ดี และแน่นอนอาร์เซนอลเองก็เพิ่งจะเจอมาหมาดๆในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม ที่นำอยู่ดีๆ แต่ก็มาแผ่วปลายจนพลาดแชมป์ไป แล้วเรื่องราวทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับ มันก็พาเราวนกลับมาสู่คำถามสำคัญ ในสถานการณ์ปัจจุบัน เรากลับมาดูตารางคะแนนกันอีกครั้งนะครับ อาร์เซนอลนำอยู่แค่ สอง แต้ม แล้วคนที่ไล่ตามมาก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าครึ่งฤดูกาลหลังนี่โหดมาก เครื่องร้อนตลอด เดิมพันมันสูงลิบเลยครับตอนนี้ และที่ว่างสำหรับความผิดพลาดมันแทบจะไม่มีเหลือแล้ว และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่ยังไม่มีใครตอบได้ ด้วยน้ำหนักของประวัติศาสตร์ทั้งหมดที่แบกอยู่บนบ่าของพวกเขา อาร์เซนอลจะสามารถทำลายอาถรรพ์ของตัวเองลงได้สำเร็จในครั้งนี้หรือไม่